กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับผม เออ พี่ฟ้าคึกคักพี่ฟ้าคึกคัก ดีใจมากเลย
หาไปน้องหาแม่นิชาพพี่น้อง แม่นิชาพพี่น้องลูก
นี่ สองสาวนอนอ่อนกันแล้ว ตึ๊บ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 ดูครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขัดขากันแล้วสองสาว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูสองสาวครับ
โอ้ยคนเอ้ยหมาลูกแม่เพิ่นไม่หนีแม่เพิ่นไม่หนี เอาย่าให้ลูกสาวฟ้าจ้า เพิ่นว่า จังหวัดโน โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นานได้ไง
อุ้ย
ฟ้าร้อง
โอ้ยทับกันมัน
ร้อง
โอ้ย โอ้ยทับกาปีปะนี่โอ้ยลุกขึ้นได้บ่นี่มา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  กระดึบขึ้นมาได้บ่นี่ อันนี้มามาโอ้ยเอาเลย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 เดี๋ยวครับเร็วพุ่นพุ่นพี่ฟ้าปลุกแล้ว โอ้ย เออ ดึงขากันมา
ให้หมดเลยโอเคครับผมเดี๋ยวผมมาหาลูกสาวก่อน แม่มาแล้วลูกแม่นิชามาแล้วลูกขอเสียงหน่อยค่ะ
ทางนู้นเล่นอะไรกันครับ
สวัสดีลูกค่ะ ได้เลยค่ะ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เสียงมาลูก
อืม
โอ้ ช่วยกันลูกพี่ใหม่นี่คือพี่ฟ้า
ทั้งนี้เลยไส้เสกครับเนี่ย
อะไรเป็นอะไรพี่จี๊ดเป็นอะไรครับ
เดี๋ยวลูกปุ๋ยเดี๋ยวลูกหลง
โอ้ไปเต้นยัง ไม่ได้ไปกล้วยรอดนะ เออไปทำอะไร
ไม่ใช่น้องจะมาไม่เก่งยังมา
เอาละ เอาอีกแล้ว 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 สาวขาเหี้ยนกับสาวขายาว พู้นสินั่ง เห็นสาวปีเป็น เห็นพี่เป็นเก้าอี้แล้ว
ของพี่ฟ้านะครับ หญ้าทั้งหมดนะครับ เท่าไหร่แม่ 45 มัด มอบให้กับพี่ฟ้าลูกสาวคนสวยของพี่นิชาจ้า หนึ่ง สอง สาม เย้ ขอบคุณครับ เย้ นะ โอ้ย เจ้าไหนรสชาติอะไร เดี๋ยว เอาพ่อน้อง อยากถามความรู้สึก แม่นิชากลับมาแล้ว พี่ฟ้าดีใจไหม ดีใจมากไหม ครับ เป็นกำลังใจอวยพรให้ท่านหน่อย ช่วงที่ท่านไม่ได้เข้ามา ใช่ครับผม เป็นลูกพ่อเดียวกันนะครับ
หลับแล้ว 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 โย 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 เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว ไกลแล้ว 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 สาวขาเหี้ยนไกลแล้ว ทำแล้ว เอาแล้ว เอา เอา ที่มีตั้งมากครับ ไม่นอน นอน นอนแหย่กันบัดนี้ เอา เออ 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 เดี๋ยวบ่ได้นอนข้างพี่ก็บ่นอนอีก สาวอุ้ม ปุงเลง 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 มาแล้ว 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 มีของกินแล้วครับผม มีของกินแล้ว นิ่งแล้ว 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 คนแมคโครหน่อย บ่ทันได้เวลาเลิกงานเลยครับผม ขุดอย่างเดียวเลยครับผม เราจะพาแม่ไปดูกัน ที่สาวปีนะครับผม ไปฉีดยาที่เป็นตาป๋านะครับผม ภาษาอีสานก็ว่าขี้กระตอดนะครับ เป็นเนื้องอกนะครับผม ตรงนี้คุณหมอว่าฉีดยาแล้วประมาณ 2-3 วัน ไม่ถึง 5 วัน นี่ครับ หัวจะฟุ้ยออก เดี๋ยว เดี๋ยวมึงอ้าปาก มึงพอมึงปากกัน นี่ครับ เป็นตุ่ม เป็นตุ่ม นี่ครับ นี่ นี่ครับกำลังฉีดยาทายาให้ กำลังได้หนึ่งวันแล้วฉีดเมื่อวาน อีกประมาณ4 วันคุณหมอว่าประมาณ5 วันไม่นะไม่เกิน10 วันนะครับผม
ไปสิไปซื้อเองใช่ไป
ตรงนี้มีตุ่ม เป็น มี2 จุด 3 จุดกระดานข้างนะครับผม ฉีดยาแล้ว เดี๋ยวดูอาการไปเรื่อยๆนะครับผม มียาทาช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับผม2 เวลานะครับผม จะได้หาย ดีครับเราอยู่ใกล้คุณหมอนะครับผม หมอท่านมาเมื่อ วันก่อนนะครับผม เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานนะครับผมหมอลงกรท่านมาก็เลยแนะนำ ก็เลยพาสาปีไปฉีดยาแล้วก็ดูอาการ นะครับผม
96 หวีครับ
แล้ว คุณหมอว่าถ้าผมถามว่าจะเป็นยังไงอันหัวสิรุดหรือจะเป็นยังไงครับผมก็คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะฟุยค่อยเปื่อยออกนะครับผม เดี๋ยวก็หาย
คิดถึงนะคะคุณแม่ทองใบ
มีตุ่มล่าง ตุ่มล่าง นี่นะครับ โอ้ยปากเป็นเขียวเป็นเขียวยานะครับผม
รักและก็คิดถึงนะคะ
หยอกกันดีคักมาโรงเรียนนี่ม่วน หยอกกันก็สาวแก้มปอง มาเจอเพื่อนๆหลาย น้องๆหลายม่วนคัก
ฮ้อนแม่ทำได้เลย โอ้ยฮ้อนสิตายขอต้องจับก็กะฮ้อนถือไปเดี๋ยว
สาวเปียแต่เสาเลย วันนี้ดูครับ โอ้โหท้องฟ้ามืดมาตอนเย็นก็คงจะมีฝนตกอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็เพราะว่าแม่ก็รักษาสุขภาพทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นห่วง ผมอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผมได้ข่าวว่ามีพายุเข้านะครับช่วงนี้ น้ำหลายๆที่ก็คงจะเยอะนะครับผมระวังอันตรายลูกของหลานท่านด้วยนะครับผมอยู่ใกล้น้ำ นะครับผมถ้าอยู่ใกล้แม่น้ำนะครับผมบ้านติดชายน้ำ นี่ดูแลรักษา ดูแลลูกๆหลานท่านด้วยก็รักษาสุขภาพทุกท่านนะครับที่อยู่ทั้งเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศทุกท่านนะครับ รักและเป็นห่วงจากครอบครัวสาปีนะครับผมของพ่อแม่สีทุกท่านนะครับผม และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืม1ไลค์1แชร์เป็นหนึ่งกำลังใจนะครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ